สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบแปด นะคะท่านจะมีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้นหรือไม่และถ้ามีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้นเรื่องเฮงๆนั้นจะมาจากเรื่องอะไรมารับฟังกันได้เลยนะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าค่ะว่าถ้าท่านมีโชคมีลาภโชคลาภของท่านจะมาจากไหนนั่นเองนะคะเอาละค่ะเรามาฟังการงานของท่านก่อนเป็นอันดับแรกชาวราศีตุลในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ท่านไม่ใช่สัปดาห์นี้ในช่วงนี้นะคะชาวราศีตุล ท่านจะแก้ไขกับปัญหาที่ท่านกำลังพยายามแก้ไขอยู่สำเร็จนะคะ ปัญหาที่คาราคาซังจะได้รับการแก้ไขค่ะและที่สำคัญ ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าท่าน มีอารมณ์ที่นิ่งขึ้นมีสติมากขึ้นใจเย็นขึ้น ไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครมากเนื่องจากว่าหนึ่ง ท่านอยากจะให้อยากจะใช้เวลากับตัวเอง และอยากจะคิดทบทวน อยากจะวางแผนเพื่อทำอะไรใหม่ๆหลายท่านช่วงนี้ กำลังขลุกอยู่แต่กับงานบางอย่างหรือว่ากำลังซุ่มทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นความลับ ท่านยังไม่พร้อมที่จะบอกใครนะคะส่งผลให้ท่านนั้น จะใช้คำว่าเก็บตัวก็ได้ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่างานยุ่งงานเยอะก็ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะงานของท่านจะเข้ามาค่อนข้างที่จะ เยอะ สิบวันนี้ไม่ธรรมดานะคะชาวราศีตุล งานยุ่งงานเยอะใช้ความคิดเยอะ ทำงานไปวางแผนการทำงานไป และที่สำคัญ จะมีใครบางคนนะคะทำให้ท่านเสียความรู้สึกในเรื่องของการงานอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมีงานที่ท่านไม่อยากทำเข้ามา หรือเอ๊ะทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ถึงเพ่งเล็งมาหาแค่ตัวท่านคนตั้งเยอะตั้งแยะมีงานแทรกงานด่วนทีไรให้ท่านทำทุกทีหรือไม่ก็คนอื่นเรียบๆง่ายๆแต่พอมาถึงท่านงานด่วนทุกครั้งจะอาจจะมีอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะและอย่าเชื่อใจคนมากอย่าไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังนะคะระวังจะโดนแทงข้างหลังมีคนทำให้ท่านเสียความรู้สึกมีคนทำให้ท่านเจ็บใจเสียใจค่ะในช่วงนี้ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วชาวราศีตุลท่านไม่สนใจใครหรอก ท่านกำลังมีเป้าหมายบางอย่างมากกว่า ถึงแม้ว่าท่านไม่ค่อยได้พูดคุยกับใคร แต่ท่านไม่ได้รู้สึกเหงา เพียงแค่ท่านอยากจะให้เวลากับตัวเองเท่านั้นเอง ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่กำลังพูดคุย ขายงานนำเสนอโปรเจกต์จะประสบความสำเร็จค่ะ มีข่าวดีๆเรื่องงานนะคะ มีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ บางท่านก็กำลังลุ้นและรอคอยข่าวบางอย่างเกี่ยวกับการงาน ข่าวนั้นก็จะเข้ามาค่ะ เหมาะแก่การติดต่อสื่อสารทุกรูปแบบนะคะ ช่วงนี้หรือไม่ก็เปิดตัวโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ทั้งสิ้นนะคะ เปิดตัวโปรเจกต์หรือว่า เปิดตัวสินค้า หรือ โปรโมทสินค้าก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นั่นเองค่ะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ บางท่านก็ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้งานใหม่ด้วย ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่มีโอกาสได้งานใหม่ แต่อาจจะยังไม่ใช่งานประจำนะคะ บางท่านที่เป็นนักค้าขายท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการขายเพิ่มขึ้น ค่อนข้างที่จะดีค่ะ ชาวลัคนาชาวราศีตุลในช่วงสิบวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ มีเรื่องให้คิดอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้ท่านนั้นถึงขั้นที่ว่ากดดันตัวเอง ระวังนิดเดียวระวังคนทำให้ท่านเสียความรู้สึกหรือว่าระวังโดนแทงข้างหลังอย่าไว้ใจใครมากนะคะ จะทำอะไรร่วมกับใครก็ทำหนังสือเอกสารสัญญาให้เรียบร้อย อย่าใช้แค่ใจวัดใจ ท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง จะรับออเดอร์จากลูกค้าก็ต้องเก็บค่ามัดจำทุกครั้ง ทำหนังสือสัญญาให้เรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของการเงินท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ ชาวราศีตุล ท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะ ท่านใดที่กำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นมา มีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้าของธุรกิจ มีดวงได้เงินก้อนนะคะ มีดวงได้ออเดอร์รายใหญ่ ซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ มันจะมีเรื่องราวน่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ เมื่อใดก็ตามที่การเงินมีปัญหา ท่านจะหาทางแก้ไขได้ง่ายมากนะคะ เพราะหนึ่งท่านค่อนข้างที่จะนิ่ง ไม่ค่อยจะใจร้อน ช่วงนี้ท่านจะ นิ่งขึ้น มีสติมากขึ้น ส่งผลให้คล้ายๆกับว่าสติมาปัญญาเกิดความคิดก็ลื่นไหลมากขึ้น บริหารจัดการเงินได้ดีนะคะ และบางท่านคงจะคิด คงจะตั้งคำถามแล้วล่ะว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหม ก็มีโอกาสได้มานะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะ เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอ ถ้าท่านเสี่ยงเยอะ กลัวท่านจะได้ไม่คุ้มเสีย เพราะว่าการเงินของท่าน ท่านจะเด่นด้านใช้การใช้ความสามารถ ให้ท่านโฟกัสที่การงานนะคะ เพราะงานคือเงิน หรือถ้าท่านอยากจะขอกู้ขอยืม จากใครก็ตาม อยากจะทำยื่นเอกสารเพื่อขอกู้ยืมเงินก็ได้ ท่านจะประสบความสำเร็จ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านใดที่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนทำงานบริการขนส่งต่างๆ รายรับของท่านจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ บางช่วงบางจังหวะได้ลูกค้ารายใหญ่ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพี่วินพี่แท็กซี่ ท่านจะสังเกตได้เลยว่าช่วงนี้ลูกค้าของท่านเยอะขึ้นนะคะ วาจาเด่นนะ วาจาเรียกทรัพย์ ถ้าพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จค่ะ โดยภาพรวมการเงินถือว่ามีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นนะคะ หมุนเงินได้คล่อง หมุนเงินได้คล่อง เพราะว่า ตัวท่านเองก็จะมีสติ ในการในเรื่องของการใช้จ่ายมากขึ้น ค่อนข้างที่จะระมัดระวังการใช้เงินพอสมควร ชาวราศีตุลช่วงนี้ไม่ถึงขั้นขี้เหนียว แต่อะไรที่ไม่จำเป็นท่านจะมีความรู้สึกว่าอย่าเพิ่งซื้อนะคะ ไม่ซื้อดีกว่า แต่ถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของ อะไรก็ตาม อาจจะเป็นซื้อข้าวของเครื่องใช้ชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้าน หรือว่าอยากจะซื้อ สิ่งของให้กับตัวเอง อยากได้มานานละ ท่านจะได้ซื้อนะคะ มีดวงได้สิ่งของถูกใจ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อเท่านั้นเอง ถ้าซื้อท่านก็จะซื้อได้ ถ้าเป็นสิ่งของที่อยู่ใน วงเงินที่ท่านสามารถซื้อได้ ท่านท่านจะได้ซื้อนะคะ จะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินค่ะ มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ นะคะ โดยภาพรวมท่านจะดวงเฮงเรื่องการเงินนะคะ การงานยังคงเหนื่อยแต่ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆ มี มีปัญหาแก้ไขได้ แต่มันจะมีโชคดีเรื่องการเงินค่ะ คือพูดได้ง่าย ท่านจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง และเป็นเงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ด้วยนะคะ ถ้าทำงานประจำก็อาจจะมีคนช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย คู่ครองคนรักอาจจะให้เงินใช้ หรือไม่ก็บุตรหลานซื้อนั่นซื้อนี่มาให้นะคะ ให้เงินท่านเพิ่มอะไรก็ เป็นไปได้หมด แต่ที่แน่ๆท่านจะมีเงินเพิ่ม นะคะ การเงินยังคงเป็นเงินหมุนนะ อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายก็พอนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วท่านค่อนข้างที่จะระมัดระวังการใช้เงิน สิบวันนี้การเงินไม่บานปลายนะคะ ถ้ามีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามาท่านก็จะใช้จ่ายได้ รายจ่ายยังคงเป็นรายจ่ายปกตินะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่รายจ่ายที่เข้ามาที แบบต้องจ่ายเป็นก้อนยังไม่ใช่นะคะข้าขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะถ้าคาดหวังอะไรทำให้เต็มที่นะคะท่านจะทำสำเร็จค่ะที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่ามันอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ถ้าท่านเต็มที่ท่านจะทำสำเร็จในที่สุดนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ